วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวลานกางเต็นท์ตกปลา แก่งกระจาน เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระนำเลิศศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม จังหวัดเพชรบุรี ที่นี่คือเขื่อนแก่งกระจานใกล้อิงแก่งตามเรามาเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์ที่พักตกปลา ไร่อิงแก่งช่วงเดือนเมษายนน้ำในเขื่อนจะลดลงหน่อยพื้นที่ลานกางเต็นท์จะมีบริเวณกว้าง อากาศช่วงนี้ตอนกลางวันบ่ายๆร้อนนิดหน่อยตกเย็นถึงดึกบอกได้เลยว่าอากาศดีมาก เขื่อนแก่งกระจานเป็นสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวกิจกรรม adventure ชอบมากันมาก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครทริปนี้ เราจะมากางเต็นท์แคมปิ้งทำอาหารและก็ตกปลากัน ไม่ได้เน้นว่าจะได้ปลาหรือไม่ตกเอาสนุกสนุกกันได้มาก็เอามาทำอาหารก็ ให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กๆลูกหลาน วันนี้เรามากันเกือบ 20 คนกางเต็นท์5หลังและเช่าบ้านพัก1หลังค่ากางเต็นท์คิดหัวละ100 บาทต่อคืน ส่วนบ้านพักราคาตามขนาดของบ้าน ติดต่อได้ที่ป้าพร ไร่อิงแก่งบอกได้เลยว่าป้าพรเป็นกันเองมาก มีอาหารน้ำแข็งและเครื่องดื่มพร้อมให้บริการ ไม่ต้องกลัวอด หลังจากกางเต็นท์เตรียมที่พักเสร็จ เราก็มาเริ่มประกอบคันเบ็ดและเตรียมเหยื่อตกปลา เหยื่อตกปลาวันนี้เราใช้เป็นขนมปังปนบวกกับลำและหัวเชื้อทั่วๆไป เราจะตกปลาหน้าดินเป็นหลัก โดยให้ตีเหยื่อออกไปไกลๆหน่อยเพราะช่วงนี้น้ำมันอาจจะตื้น ไม่ต้องคิดอะไรมาก เตรียมสถานที่จบเราก็มาเริ่มตกปลา ตีเหยื่อออกไป ด้านหน้าเลย แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปลาได้กินเบ็ดเสียงลอบดังขึ้นทันทีคนอยู่ใกล้สุดก็วิ่งไปวัดคันเบ็ดปลาสู้เบ็ดสักพัก พอมาใกล้ถึงฝั่งถึงกับตกใจ เพราะปลาที่ได้คือปลาชะโดสันนิษฐานกันว่าคงเข้ามากินลูกปลาใกล้ๆแล้วชาร์จลูกปลาที่กำลังตอมเหยื่อหน้าดิน เบ็ดเกี่ยวปาก ส่วนที่เหลือก็เป็นปลากระมังไซส์ 3-4 นิ้วตัวเล็ก เราก็ปล่อยไปสรุปผลงานทริปนี้ได้ปลาชะโดมา2ตัวและปลากระมังพอได้ทำอาหารกิน แนะนำเป็นอีกสถานที่ที่นักตกปลาและสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดที่สำคัญ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครแนะนำเลย ห้องน้ำรวมที่นี่สะอาดครับไม่ต้องกังวล การเดินทางมาไร่อิงแก่งไม่ยาก เปิด Google Map ค้นหาไร่อิงแก่งถนนดีมีเซเว่นขากลับออกเร็วหน่อยขึ้นไปบนสันเขื่อนแก่งกระจานแวะถ่ายรูปทานอาหารได้ครับไม่ไกลกันมาก แนะนำครับ เป็นอีกที่ที่มาแล้วจะต้องมาอีกครับ ตกเย็นอากาศเริ่มเย็นขึ้นก็เริ่มปาร์ตี้ทำอาหารมื้อเย็น จะช้ารออะไรเริ่มเลยครับ แต่ปลาก็ยังตกอยู่ บอกได้เลยว่าบรรยากาศสุดชิลมากเหมือนอยู่กันคนละประเทศ บรรยากาศการได้ดื่มดับคุยกันกับค่ำคืนที่ได้มากกว่าความสุข มันคือมิตรภาพที่ลูกหลานน้าอาได้มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันกับ 20 ชีวิตที่เดินทางมาจุดมุ่งหมายเดียวกันที่ไร่อิงแก่ง มีความสุขสนุกสนานกันยาวไปค่ำคืนนี้ ความสุขจากการท่องเที่ยวไม่ใช่แค่ไปให้ถึงจุดหมาย แต่มันคือประสบการณ์ระหว่างทางที่เราเจอ ที่ทำให้เรายิ้มได้รู้สึกมีคุณค่ามีความหมายและมีแรงเดินหน้าต่อไปในชีวิต ขอให้เก็บแต่ความทรงจำที่ดีๆกลับไป แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดี